สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้ attribute ภายใน JSX นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ keyword ที่เราใช้เป็น attribute นะครับเราไม่สามารถใช้ซ้ำกันกับสิ่งที่ JavaScript เขามีอยู่แล้วได้นะครับ อย่างเช่น ปกตินะครับผมใช้ attribute นะครับอย่างเช่น id นะครับหรือว่า class แบบนี้นะครับใช้ได้ไม่มีปัญหาใน HTML แต่พอเป็นในนะครับ JSX อันนี้นะครับซึ่งก็คือ JavaScript นะครับเราไม่สามารถใช้คำว่า class ได้ เพราะเป็น keyword ที่ JavaScript เขามีอยู่แล้วนะครับมันซ้ำกันนะฮะ ดังนั้นแทนที่เราจะใช้คำว่า class นะครับเราจะใช้คำว่า class name แทนอันนี้นะฮะ อีกคำหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นบ่อยๆ นอกจาก class name ก็คือนะครับ เราสร้างนะครับ label นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เราจะได้นะครับ HTML for มาแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นคำว่า for แบบนี้ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าคำว่า for อันนี้เขาเป็นนะครับ keyword ที่ใช้ใน JavaScript นะครับสำหรับการวน loop นะดังนั้นเราใช้ for แบบนี้ชนกันไม่ได้ต้องเป็นอะไรครับ HTML for อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ